ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ
ช่วงด้นสยามสี่ทิศ
เอาละครับกลับเข้าสู่รายการด้นสยามนะครับแล้วก็อย่างที่พี่เบนกับเบนซ์ครับได้พูดไปในช่วงแรกแล้วนะครับนิดหนึ่งว่าวันนี้ครับรายการด้นสยามของเราเนี่ยได้รับเกียรติจากนักแสดงละครเวทีนะครับเรื่องรากฟ้ากับแสงดินนะฮะซึ่งเรียกได้ว่าละครเวทีเรื่องนี้เนี่ยเป็นละครเวทีบทเพลงนะครับพระราชนิพนธ์เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะแล้วก็วันนี้นะครับเพื่อไม่เสียเวลาเลยแน่นอน เราขอต้อนรับทีมนักแสดงครับจากเรื่องรากฟ้าและก็แสงดินนะครับก็ นี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับโอ้โหวันนี้
ครับสวัสดี
วันนี้สตูเรานะครับผมแน่นไปด้วยนะครับผมทีมงานคุณภาพเลยนะครับผมเรียกได้ว่าแต่ละคนนี่นะฮะเสียงใสกันทุกคนเลยนะฮะแต่ว่านั่งใกล้คุณเฟรนชิพอย่างนี้นะครับ อยากจะบอกว่า
ทำไม
สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Thai Club นะฮะคลับของคนรักเสียงเพลง ใช่ไหมครับผม โอ้โหรู้สึกแปลกๆนะเนี่ย
ทำไมครับพี่เบน
ปกติจะเห็นคุณตอนเช้าไงฮะคืน
พิธีกรสัมภาษณ์พิธีกร
นะฮะไม่ได้เจอกันนานนะ ปกติเราจัดคนละเวลากันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่วันนี้เฟรนชิพ พาทีมนักร้องมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้พาใครมาบ้างครับ
ก็พา น้องๆ แล้วก็พี่ๆ รวมถึง ผู้อำนวยการสถาบันรัชปามิวสิกนะฮะแล้วก็พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในนักแสดงนำแล้วก็ได้ร่วมแสดงนะครับในบทเพลงพระราชนิพนธ์รากฟ้าแสงดินนะฮะ
ครับผมนะฮะก่อนอื่นแนะนำตัวเองกันก่อนดีไหมฮะ
ครับเป็นก่อนนะครับ
เอาเลยครับผมไม่มีใครรู้จักคุณเลยครับผม
พี่เบน สวัสดีครับผมเป็นชิป AF8 ครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ไม่เอาดิเอา character แบบตอนเช้าดิ
ไม่ได้พี่เบน
ไม่ได้เหรอ
อารมณ์มันยังไม่มา
เกียรติอ๋อน้องวิวนะครับแล้วท่านต่อไปดีกว่า
ครับ
ท่านอาจารย์ของเรานะครับ
ครูปลานะคะปริชาติจันไทยค่ะ
ครูปลานะฮะ
ครูปลาครับผมนะฮะอ่ะ ด้านหลังครับผมเริ่มจากไล่เรียงอายุดีกว่าไหมฮะ
จากน้อยจากน้อยเอ้ยจากมาก
จากมากสุดครับผมการโยนนะครับผมจุดๆนี้
สวัสดีครับ
ครับผม
โชกุนกฤษศรีสวัสดิ์ครับ
โชกุนนะ
โชกุนนะครับ
ครับผมท่านต่อมาครับ
สวัสดีค่ะออมสินธนินาสิริสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีครับบอยสุพนันท์ชิมโฉมครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็น ทีมนักแสดงนะครับจากเรื่องรากฟ้ากับแสงดินนะครับผมนะฮะก่อนอื่นขอถามก่อนเลยนะครับผมนะฮะว่า ละครเวทีเรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรครับมีจุดประสงค์ในการสร้างละครเวทีนี้คืออะไรครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะบอกว่าละครเวที เรื่องนี้นะคะเกิดจากที่เรา เหมือน อยากจะสำนึกใน ใน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะคะอยากจะเทิดพระเกียรติเอาบทเพลงของที่ท่านทรงนิพนธ์นะคะจริงๆแล้ว
ครับ
ท่านนิพนธ์เยอะมากแต่เราเลือกมา 21 บทเพลงนะคะที่ไพเราะแล้วก็ดีๆมาร้อยเรียงเป็นบทละครนะคะ
ครับผม
อืม
ชื่อว่ารากฟ้ากับแสงดิน
ครับ ใช่ครับ
โอ้โหนี่แล้ว รากฟ้ากับแสงดินใช่ไหมฮะทำไมถึงต้องเป็นคำนี้ครับ ทำไมต้องเป็นคำว่ารากฟ้าและแสงดินมีความหมายอะไรเนี่ย
นั่นไง
ค่ะ
มันเป็นที่สะดุด
ที่สูงที่ต่ำฮะ
เพราะ <laughs> คือตอนที่ ผู้กำกับเนี่ย
ครับ
ได้แต่งบทนะครับแล้วก็ได้เขียนบทนี้มาเนี่ยตอนแรกเรายังไม่ได้ตั้งชื่อเรื่องกัน คือได้มาหมดละ
ครับ
มีเพลงแล้วมีตัวละครแล้ว
เพลงแล้ว ค่ะ
นะฮะมี ในโกจัมนะครับแล้วก็น้องออมสินโชกุลนะครับ
ค่ะ
The Winner Is รวมถึงนักแสดงอีกหลายท่านทุกคนอ่านบทหมดแล้วนะฮะ
ครับ
ได้บทหมดแล้ว แล้วมารู้ทีหลังว่าเรื่องรากฟ้ากับแสงดิน ก็ทำให้เราว่ามันคืออะไรรากฟ้ากับแสงดินทำไม
อืม
ครับ
ถึงต้องเป็นรากฟ้ากับแสงดิน
ต้องไปดูไหมฮะจะได้รู้
รากฟ้ากับแสงดินก็เปรียบเสมือนว่า
อ๋อ
แบ่งเป็นรากฟ้า
แล้วก็ดิน
แล้วก็แสงดิน
ทำยังไงถึงจะทุกอย่างจะต้องมารวมกันมันถึงจะเป็นอะไรที่สมบูรณ์
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะมันจะแยกจากกันไม่ได้
แล้วอย่างแสงดินมันคืออะไร
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับทำไมดินมีแสงหรือยังไงครับ
เออ
มันคือวัฏจักรครับสมมติว่าเรามองเนี่ยมันเปรียบเสมือนสายฝนที่ตกลงมาจากฟ้า
อือฮึ
ครับ
แล้วมันก็จะต้องกลับกลายเป็นวัฏจักรเช่น
ครับ
พลังงานจากน้ำที่อยู่ ตกลงมาสู่ผืนดินผืนดินก็จะต้องอุ้มน้ำแล้วก็
ครับ
ค่ะ
เป็นพลังงานทดแทนเช่นไฟฟ้าอะไรต่างๆนานานี่ฮะทุกอย่างมันจะต้องเป็น
ค่ะ
อ
วัฏจักรแล้วก็อยู่
เอื้อต่
ืม
ด้วยกันใช่เอื้อ
อกัน ค่ะ
ล้ำ
ต่อกัน
ทุกอย่าง
ลึกมาก
โห
มันคือสองเผ่าระหว่าง
ครับ
รากฟ้ากับแสงดิน
ใช่ค่ะ
อ๋อคือเป็นสองเผ่านี่คือ
อ่า
เป็นเผ่ายังไงให้เป็นเผ่าคนละเผ่าพันธุ์กันอย่างนี้เหรอ
ค่ะเหมือนแบบคนละตระกูลคนละ
ในเรื่อง อ๋อเป็นคนตระกูล
คนละตระกูล
ถ้าเป็น
ชั้นวรรณะอะไรอย่างเงี้ย
อ่
อ๋
ค่ะ
า
ชั้นวรรณะ
อ ถ้าเปรียบให้เห็นง่ายๆคือโรเมโอจูเลียตอะไรอย่างเงี้ย
กรรมกรกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนละตระกูลอะไรอย่าง
ประมาณนั้น
ค่ะ
นี้ที่อยู่ร่วมกันได้
คนละชั้นวรรณะ อยู่ต้องอยู่ร่วมกัน
คือ ก็ต้อง
ก็สูงก็ต่ำ
ได้ค่ะ
พึ่งพาและอาศัยกัน
จะประมาณอย่าง
ใช่
ถูกต้องไหมฮะ
นั้นนะคะ ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
น่าจะเป็นอารมณ์อย่างนี้เนาะ
ค่ะ
อืม
นะฮะซึ่งทีมงานนักแสดงเมื่อกี้เห็นแว่วๆมา ทำไมเขาไม่มาในโกจำอ่ะ นี่คือรอมากเลยนะ
โอ้โห
น้องฝากความคิดถึงมา
ใช
พี่เบนรอ
่ค่ะพอดี น้องสอบ
ตั้งแต่ก่อนเข้ารายการ
ของ
น้องเบนก็รอ
แล้ว
ของอย่างนี้ผมไม่รับฝากผมขอเจอจริง
ได้
น้องดูคิวผิดนิดนึงอะค่ะพอดีน้องสอบมิดเทอมจริง
ๆนะฮะ อ๋อ
ใช่
ตั้งใจมากจะมานะคะต้องขอโทษด้วย
นะฮะไม่เป็นไรครับพรุ่งนี้เราเปิดโอกาสที่สามารถมาพูดคุยกันได้อีกนะครับผม
ค่ะ <laughs>
นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ
ค่ะ น้องร้องเพราะมากเลยค่ะ
โอ้โห
ทุกทีจะเห็นน้องร้องแบบอีกแนวหนึ่งใช่ไหมคะแต่งานนี้จะเห็นน้องร้องแบบโอ้โหแนวแบบ
ฮะ
musical
อืม
ออกไปทางคลาสสิกโอ้โหเพราะมาก
ยังไม่เคยเห็นอารมณ์ทางนี้เขาเนาะ
เพราะมากครับเพราะมากเพราะมาก
ค่ะเพราะน้อง เสียงใสเพราะ
แล้วเขาจะร้องเป็นคู่เขาร้องด้วยกันไหมครับ
ร้องด้วยกันด้วยในเพลงสายลม
ร้องด้วยกันด้วย
อืม
นะคะเพราะมากค่ะ
มีประสานมีอะไร
นะฮะ
มีประสานกัน
กันแบบนี้เลย
ใช่
ด้วยใช่
ใช่ไหม
ครับ
ค่ะใช่
นอกจากเนโกะจัมแล้วเนี่ยยังมีท่านอื่นอีกไหมครับมีใครบ้างในเรื่องนี้
นี่เลยด้านหลัง
ครับ
ทูโทนค่ะทู
ฮะ
Two Tone
โทนน้อง
ทูโทนคือ
Two Tone The Winner Is ครับ
ออมสินค่ะ
อ๋
ใช่โอ้โหเสียงเพราะ มากๆ
เขาไม่เชื่อหรอกบางทีไม่เชื่อนะ
เดี๋ยวต้อง
ขอหนึ่งเพลง
มาเลย
ขอกันเอง
โอ้ยเซนะ
ได้ครับ
Oh, let me say just to say what I say. Or do you say just to say what will say? Oh, let us say just to say what I say.
Oh, let us say just something to be gay, to chase the trouble and the cares of the day away. Let us sing the song we want to be happy today.
โอ้โห
ตัวอย่าง
นี่แค่ตัวอย่างนะครับผมนะฮะนี่เอาขนลุกเหมือนกันนะนะฮะ
ตอนท้ายนี่มีประสานมาให้แบบขนลุกสู้กัน
คนละคีย์คนละคีย์ไปนะฮะ
หลายเพลงนะคะหลายเพลงมีหลายเพลง
และอีกท่านหนึ่งครับด้านหลัง
ครับผมก็เป็นนักแสดงจาก Media at Young นะครับก็ดีใจที่ได้มาร่วมกับน้องๆ แล้วก็ครูในการร่วมร้องเพลงบทเพลงพระราชนิพนธ์ครับ น้องๆเก่งทุกคนครับรวมทั้งเน็ตจำด้วยนะครับ
เอ๊ะบอกได้ไหมครับว่าในเรื่องเนี่ยแต่ละคนเนี่ยรับบทรับบาทอะไรกันบ้าง
เริ่มจาก
บาท ค่ะจริงๆแล้ว ค่ะเป็นจารุรัตน์นะคะเป็นพี่สาวของน้องชีพค่ะซึ่งเล่นโดยเฟรนชิพนะคะ ก็จะเป็นชาวนภาลัยนะคะซึ่งตัวเองก็ไม่ได้ชอบ ที่จะเป็นแบบนี้นะคะส่วนน้องชีพเขาก็จะเป็น
คนติดดิน
คนติดดินชาวดิน
ทำไร่ทำนาอยู่กับไร่กับสวนนะฮะโดยที่ไม่เบียดเบียนใคร
ใช่ค่ะอันนี้ตามพระราชดำรัส
ในเรื่องเราก็จะร้องเพลงด้วยกันก็คือดวงใจกับความรัก
ค่ะ
แล้วก็มีอีกหลายหลายเพลงครับ
ใช่
ครับ
สนุกแน่
อ๋อคือตัวละครหลักก็จะเป็นเฟรนชิพกับอาจารย์ใช่ไหมครับ
ค่ะก็
ใช่ไหมฮะ
ค่ะหลายท่าน
แล้วน้องๆน้องๆด้านหลังนี่ คือในเรื่องจะมีรับบทเป็นอะไรบ้างครับ
เริ่มจากกัน
ค่ะ
โอเคครับผมรับบทเป็นเจ้านครนะครับก็จริงๆก็เล่นคู่กับน้อง แจมน้องแจมเป็นนางเอกเนาะผมก็รับบทเป็นเจ้าชายนะครับ ก็ในเรื่องคือเราเป็นเจ้าชายในส่วนของ แสงดินคือ อยู่กับ ผืนดินอยู่กับที่เราไปหมายปองชาวฟ้าที่ว่าอยากจะมาเกี่ยวดองกันนั่นคือสิ่งที่เรามาเรียงร้อยว่าเรื่องราวเกิดขึ้นต่างๆบทต่างๆนะครับ
ครับ
มีน้ำเย็นไหมครับผมแถวนี้ กินหน่อยนะเล่นกับแจมใช่ไหมครับผม
ครับ
เล่นกับแจมใช่ไหมครับกินน้ำเย็นก่อนครับกินน้ำเย็นเยอะๆครับ
ทำไมต้องกินน้ำเย็นครับ
เดี๋ยวผมจะได้ไปร้องแทนครับ
ครับ
นักร้อง
ได้ข่าวว่า
จะวางยา
ได้ข่าวนะครับว่าได้เต้นรำกับเธอด้วย
เหรอครับผม
ได้โอบกอดเธอด้วย
ขามานี่ผมเลื่อยครับ โอ้ย
หลายฉากน่าดูมากเลย
หลายฉาก
ด้วยครับ
จบรายการเนี่ยพี่เบนต้องผลักพี่ตกบันได
อ๋อเหรอ
อย่าพูดสิครับเดี๋ยวคนอื่นรู้
เสียแทน
สูงด้วย นะฮะ
คนต่อไป
ก็รับบทเป็น <coughs> ออมใจในเรื่องนะคะ
ครับ
ก็ในเรื่องนี้จะเป็นเหมือนกับประมาณว่าเด็กที่ผ่านอะไรที่แย่ๆมาเยอะค่ะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยแทนที่จะเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้าย แต่กลับกลายเป็นเหมือนกับว่าคอยให้กำลังใจแล้วก็ดูแลคนอื่นนะคะ ก็จะมีช่วงหนึ่งในเรื่องที่แบบเป็นดราม่าของเรื่องก็คือเหมือนกับประมาณว่าพี่น้องที่เขาต้องแยกจากกันนะคะ เราก็จะเป็นตัวที่คอยให้กำลังใจคนนั้นคนนี้ทั้งที่ความจริงในใจเราเองก็ มีเรื่องหลายเรื่องที่ต้องคิดอยู่เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ค่ะ
ฮะ
ครับก็สำหรับผมนะครับก็ ในบทก็จะมีชื่อว่าโชเก้ครับ
ครับ
จะเป็น
ตัวจริงชื่อโชกุน
ใช่ครับ ก็จะเป็นผู้ติดตามใช่ของพระราชาครับก็ในบทก็จะมีนิสัย ร่าเริงสนุกสนานเวลาที่ตัวละครเครียดๆกันก็จะคอยมา ทำให้แบบตลกตลกอะไรกัน
เป็นสีสันของเรื่องใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อดีเนาะ
พอจะได้รู้บทบาทคร่าวๆกันไปนะฮะทีนี้ พูดถึงละครเพลงใช่ไหมฮะ
ครับ
พูดถึงเพลงเลยละกันพอจะบอกได้ไหมครับว่ามีเพลงอะไรหลักๆบ้างในละครเวที
หลักๆเลย ความฝันอันสูงสุด
เพลงพระราชนิพนธ์
ใช่ครับความฝันอันสูงสุดนะฮะแล้วก็ได้ครูปาเป็นผู้ขับร้อง
ครับ
ด้วยถ่ายทอดแล้วก็ถ่ายทอดอารมณ์ซีนนี้เป็นอีกหนึ่งซีนที่เป็นซีนจบ
ซีนจบด้วย
คือทุกคนเนี่ย มันบอกอะไรหลาย ๆ อย่างในเนื้อเพลง แล้วก็ด้วยความที่ character ของแต่ละคนเนี่ยมันจะออกมาชัดมากๆ
ครับ
ซีนนี้ต้องเตรียมทิชชู่ด้วยนะคะเพราะคนร้องอาจจะต้องปล่อยก่อน
อาจจะต้องร้องไห้ก่อน
อาจจะต้องร้องไห้ก่อนร้องไม่ได้
แล้วดราม่าจริง ๆ ครับดราม่าจริงๆดราม่าจริงๆ
เพลงนี้มันสุดยอดจริงๆ
คือถ้ามันจะขนาดนั้นแล้วเซิร์ฟให้ฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ได้ค่ะเอาสักหน่อยนะคะ ถ้าทั้งเพลงต้องเชิญไปดูค่ะ
สักท่อนฮะ
ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันลือชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อ ไม่หวั่นไหว ขอทนทุก รุกรอมหอมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัย ด้วยใจทนง
โอ้โห
เนี่ย
ขนคิ้ว
ขนลุก
ที่เหลือ
ลุกเลยฮะเมื่อกี้
นี่
น้องเบน
ถ้า
ขนาดนั้นเลย
ไม่ถึงขนาด
อยู่บนเวทีหรือว่าอยู่ในห้องประชุมที่รับชมเนี่ยคงจะมีพลังมากเลยเพราะมันการแสดงนะครับใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้โหเยี่ยมจริงๆเลยนะฮะ
เดี๋ยวขอขั้นนิดนึงดีกว่าฮะพี่เบน
แล้ว ครับ
วันนี้เรามีบัตรมาแจกด้วยใช่ไหมพี่เฟรน
ใช่
ใช่
ชิพ
ครับใช่ครับใช่
ค่ะ
อืม
ครับ
อยากให้พี่เฟรนชิพพูดสักนิดหนึ่งแล้วกันนะถ้างั้น
ก็ง่ายๆเลยวันนี้เรามีบัตรละครเพลงพระนิพนธ์มาแจกนะครับให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับรวมถึงเสื้อรากฟ้ากับแสงดินนะครับ
ครับ
ค่ะ
จำนวน1รางวัล2ที่นั่งนะครับก็ส่ง SMS มาพูดคุยกับเรานะครับถามคำถามดีกว่าถามคำถามดีกว่าเราถามคำถามว่า ละครเพลงพระราชนิพนธ์รากฟ้ากับแสงดินนี้
ครับ
เราได้อัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์มาทั้งหมดกี่บทเพลงครับข้อที่1
กี่บทเพลง
19 บทเพลงและช้อยที่2 21 บทเพลงครับ
อือห
ส่งมาบอกเรา
ือ
ใบด้านหลังได้ไหมใบด้านหลัง
ได้ครับ
ไป
มาด้านหลังไม่
<laughs>
เป็นไรคันหน้าหรือเปล่าเมื่อกี้
รู้สึกเหมือนอยู่ในรายการ
นะฮะ
thaithai คลับเลย
อารมณ์คล้ายๆกัน
มีบัตรเข้าประตูหลังไปเจอสองคนนี้
ประตูหน้า
ประตูหน้าครับประตูหน้าครับ
อะไรนะ ไม่ใช่ผมอยากไปเจอสองคนนี้แบบส่วนตัวได้ไหม
พี่เบน นี่ เดี๋ยวพี่เบนโอ้พิธีกรเป็นเอกมากเลยอ่ะคือ
ฮะ
โปสเตอร์มันเป็นอย่างนี้
ไม่ไอ้ม้วนไว้ปิดแว่นบนปิดไว้ฮะปิดไว้ฮะเอาสองคนนี้ฮะ
ขยายก็ได้
ผมเลือก
ข่าวเนียนแล้ว
บอกว่าดูแบบพลังมากเลยนะ ล้อเล่นจะดูให้เต็มนี่นะฮะ นี่นะครับนี่คือโปสเตอร์เต็มๆนะครับ
รับฟ้ากับแสงดิน นะครับอย่าลืมนะส่งมาบอกกันนะครับ
ค่ะ
อย่าลืมนะฮะคู่สาวๆด้านข้างนะ
แม่ แต่วันคือเล่นทั้งหมดกี่รอบครับเนี่ย
สองรอบค่ะ
สองรอบครับสองรอบ
สองรอบเองเหรอโอ้โหนะฮะ
สองรอบ
น่าสนใจมากๆเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้พูดถึงเพลงยังไม่จบเลยนะครับมีทั้งหมดอ๋อเราบอกไม่ได้สิใช่ไหมเพราะเป็นคำถามใช่ไหมอ๋อ
<laughs>
อุบอิบไว้ฮะ
เกือบหลวมตัวไปนะครับผมนะฮะซึ่งละครเวทีนี้นะฮะก็เรื่องนี้เนี่ยได้มี พูดถึงในเรื่องการสะท้อนสังคมบ้างหรือเปล่าฮะมีส่วนใดบ้าง
เยอะเลย
เยอะเลยครับ
เยอะเยอะเยอะเลย
เช่นอะไรบ้างครับ
อะไรนะในบทของคุณนครปรัชญา
คือเกี่ยวกับการที่
ศรัทธา
ศรัทธาในสิ่งที่เราได้ทำศรัทธาในสิ่งที่เราได้เรียนรู้
ค่ะ
เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงที่อย่างชีพที่เป็นตัวละครเนี่ยจะเป็นการพึ่งพาตัวเองโดยที่ปลูกผักกินเองเลี้ยงสัตว์ทุกอย่าง
ครับ
ค่ะ
เมื่อเกิดวิกฤตการณ์ที่ไม่ดีเราก็สามารถพึ่งพาตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องพึ่ง
เป็นใคร
สิ่งอื่น
อืม
ค่ะ
เหมือนกับอยู่กับตัวเราเศรษฐกิจพอเพียงที่
อยู่ได้ด้วยตัวเอง
ใช่ครับ
ในหลวงทรงพระราชดำรัสไว้ให้เรา
อืม
ครับโอ้โห
คุณชีพนี่ชอบช่วยตัวเองนะฮะ
อันนั้นคือ <laughs> เกิดช่วยเหลือตัว
ช่วยเหลือตัวเอง
ช่วยเหลือตัวเอง
เอง
ครับ
ดีมากเลยนะฮะ
ขอบคุณเบ
ทำเองกินเอง
ขยายความ เนี่ยอยู่ตรงนี้คิดไกลกันนะ
เออ ครับผม
ผมไม่ได้คิดอะไรผมไม่ได้คิดอะไรฮะ
เออดีมากๆเลยแล้วเรื่องนี้นะครับใครเป็นคนที่เขาเป็นคนที่คัดเลือกนักแสดงครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยนักแสดงในเรื่องนะคะก็จะมาจากสถาบันรัชปามิวสิกนะคะแล้วก็ครูทุกท่านก็มาเล่นร่วมเล่นดนตรีให้กับ
ครับ
เรื่องนี้ด้วยนะคะ
อ
อืม
ค่ะ
ื
นักแสดงจริงๆเนี่ย
ม
เพราะจริงๆลูกศิษย์หมดเลยค่ะ
ครับ
อ๋อนี่คือลูกศิษย์ด้านหลังนี่คือลูกศิษย์หมดเลยทุกคนทุกท่าน
ทั้งค่ะเนยแจมโชกุนอันนี้ก็จะเป็นลูกศิษย์ที่เรียนที่สถาบันรัชปามา
อ๋
ค่ะ
อืมแล้วก็เลยหยิบมาทำกัน
อ
เดี๋ยวเรื่องหน้าค่อยออดิชั่นใหม่นะคะเรื่องหน้า
<laughs> รับออดิชั่นครับ
เออ
รับออดิชั่น
เรื่องหน้า
ผมจะเลื่อยขาคุณแล้วกัน
ยังไม่จบพี่เด่นยังไม่จบ
โอ้โห แป๊บเดียวตกใจแล้วคุณตกแล้ว หมดแล้ว
ดีครับทำถูกต้องครับผมแหม เอาล่ะนะฮะแล้วก็สำหรับบทละครเรื่องนี้ใครเป็นคนที่เขียนบทให้ครับ
คุณนิมิตพิพิธกุลค่ะ
นิมิตพิพิธ
ค่ะ
ศิลปินศิลปากร
กุล
ใช
ใช่
อ๋
่ค่ะ
ครับ
อโหเขาใช้เวลาเขียนนานไหมครับเรื่องนี้
อืม
โอ้โหมืออาชีพเลยค่ะ
มืออาชีพ
นะฮะ
ก็ใช้ได้
2 วันครับ
สุดทุย
อาจารย์ที่กลั่นมาจาก
จริงเหรอ
ไม่ใช่
2 วัน
2 วันอาจารย์เขียน
2 วันแต่คิดมาเป็น
ทั้งเรื่อง
ทั้งเรื่องครับ
ปีค่ะคิดมา
คิดเป็นปีอ๋อ
เขียนออกมา2 วัน
อ๋อคิดมาเป็นปีแต่
โอ้โหครับ
คิดว่า
เขียนนะ2 วัน
ใช่มันอยู่ในหัวอยู่แล้วนะคะว่าเพลงพระราชนิพนธ์เนี่ย
มันอยู่ในหัว
ถ้าใครได้ฟังใครได้ลองนั่นแล้วเนี่ยมันอยู่ในหัวอยู่แล้วมันก็
อืม เพราะว่า
ครับ
ก็คือจะเป็นเนื้อเรื่องเรื่องราวที่
พรรณนามาได้ ค่ะ
มีบทเพลงพระราชนิพนธ์นะฮะตลอดทั้งเรื่อง
ทั้งหมด ทั้งเรื่อง
จะเป็นการเชื่อมโยงกันระหว่างการดำเนินเรื่องถูกต้องไหมฮะ
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
อย่างนี้โหน่าสนใจมากๆเลย
อยากให้ดูมากเพราะว่า เราจะรู้จักในเพลงบางเพลงที่คุ้นกันอยู่อย่างใกล้รุ่งชะตาชีวิตอะไรเงี้ยเราจะคุ้นกันใช่ไหมคะ
อืม เพลงนี้ ครับ
แต่อันเนี้ย เพลง21เพลงเนี้ยมันจะเป็นเพลงที่ไม่เคยได้ยินเลยทั้งที่แบบโอ้มันไพเราะจับใจมากถ้าได้ไปดูแล้วประกอบกับเรื่องราวที่ร้อยเรียงกันในฉากนั้นเนี่ย
ครับ
มันจะยิ่งทำให้เราซึมซับว่าโอ้โหดูสิท่านทรงนิพนธ์ได้ถึงสุดยอดจริงๆเลยค่ะน่าดูมากๆค่ะ
ใช่ ฮะมีการร้อยเรียงแล้วเราเอามาทำเป็นละครมันดราม่า
ครับ
ใช่ค่ะ
แหมน่าสนใจมากๆเลยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อนะครับแต่ว่าวันนี้เรามีร่วมสนุกกันใช่ไหมฮะ
ครับ
ยังไงครับผมคนแจกบัตร
คือคำถาม
ถาม
หนึ่งรางวัลครับคุณผู้ชม
ถามอีกรอบ
เออครับ
สองที่นั่งหนึ่งรางวัลพร้อมเสื้อด้วยคำถามเราถามว่า
โอ้โห ครับผม
ละครเวทีเพลงพระราชนิพนธ์เรื่องรากฟ้ากับแสงดินนะ
ไปทำที่เดียวนาธานมาครับเนี่ย
นี่เป็น น้องนะ
อ๋อลืม
นี่คนดูเป็นล้านนะพี่เบนดูพี่เบน
โทษที แหมเป็นชิปสิบมิติ
รากฟ้ากับแสงดินครับคุณผู้ชมครับเราได้อัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์มาทั้งหมดกี่บทเพลง
ครับผม
1 19 บทเพลงและ 2 21 บทเพลง
ค่ะ
ง่ายๆแค่นี้ใช่ไหมฮะ
อันนี้ใบ ใบอยู่
ค่ะ
แค่นี้ง่ายๆเองนะครับผมนะฮะแล้วก็จะได้นี่เลยเ
เสื้อครับ
นี่เลย
สื้อนะฮะมีแจกเสื้อ1ตัวใช่ไหมครับแล้วก็บัตรเข้าร่วมงาน2ใบใช่ไหมฮะ
ครับอย่างนี้
ใช่
ครับ
โอ้โหนะครับอย่ารอช้าอยู่มาร่วมสนุกกันนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราพักฟังเพลงสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อครับ
เย่
ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ